สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดชอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดป .หก หน้าที่ สิบเก้า นะคะ ในหน้าที่ สิบเก้า นี้ก็จะมีเพียงข้อเดียวเท่านั้นก็คือข้อที่ห้านะคะเขาบอกว่าให้เขียนคำศัพท์ลงในช่องว่างให้ตรงกับความหมายที่กำหนดคำศัพท์เนาะเราก็จะได้จากเรื่องที่เราอ่านไปนะคะ ก็คือจากขุนช้างขุนแผนขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามนั่นเองนะคะ ก็จะมีคำศัพท์อยู่ท้ายบทก็ไปเปิดหาดูนะคะ จากนั้นก็นำมาเขียนลงในช่องว่าง แต่ว่าไม่ใช่คำไหนก็ได้นะคะ จะต้องเป็นคำที่เขามีความหมายตรงกับที่กำหนดไว้ อย่างเช่น เราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมอ่ะดูอันแรกนะคะ แนวนอนกับแนวตั้งนี่เขาให้มายังไง แนวนอนกับแนวตั้งนะคะ ก็คือจะหมายความว่าแบบนี้ เห็นเลขหนึ่งใช่ไหมคะ เลขหนึ่งแนวตั้งอยู่ในแนวตั้งเนี่ย คำศัพท์คำนั้นจะเป็นคำที่มีความหมายว่ารู้ผิดรู้ชอบ เราก็หาว่าคำศัพท์คำไหนที่มันแปลว่ารู้ผิดรู้ชอบ เราก็นำมาเติมแนวตั้งในช่องนี้แบบนี้นะคะ หรือว่าข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ยจะหมายถึงคำศัพท์ที่มีความหมายว่าถกผ้านุ่งโจงกระเบนสูงเพื่อให้ทะมัดทะแมงใช่ไหม ทีนี้เราก็ไปหามา แล้วก็นำมาเติมในข้อที่สองที่มันเป็นแนวนอนตรงนี้ยาวๆแบบนี้นะคะ โอเค ไปดูกันที่ข้อหนึ่งก่อนละกันนะ ข้อที่หนึ่งนะคะ แนวตั้งบอกว่ารู้ผิดรู้ชอบ คำที่แปลว่ารู้ผิดรู้ชอบเนี่ยนะคะ เรานำมาเติมได้พอดีนะคะ ก็คือคำนี้นั่นเอง เติมดอเด็กสระอีเข้าไป แล้วก็ยอยักษ์ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ สระเอียใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นเดียง เดียงแล้วก็มีสระอามาให้ นี่เขามีใบให้ด้วยนะคะ ก็เติมสอเสือลงลงไปก็จะกลายเป็น เดียงสานะคะ จะมีความหมายว่ารู้ผิดรู้ชอบเนาะ ต่อมานะคะ แนวนอนล่ะ แนวนอนเราได้คำใบ้มาตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวสระเอจะอยู่ตรงนี้นะ เราก็ไปหาดูว่าคำไหนมีสระเอบ้าง เสร็จแล้วดูความหมายของเขาค่ะ ความหมายจะต้องแปลว่าถกผ้านุ่งโจงกระเบนสูงเพื่อให้ทะมัดทะแมง คำนั้นก็คือคำว่า ขอไข่ไม้หันอากาศดอเด็ก แล้วก็ตรงนี้เป็นสระเอ แล้วก็มีขอไข่มอม้ารอเรือนะคะ ขัดเขมรนั่นเองนะคะ เป็นการนุ่งผ้าอย่างหนึ่งเป็นนุ่งผ้าโจงกระเบนใช่ไหมคะ อันนั้นเขาเรียกว่าขัดเขมรนั่นเอง ต่อมา ดูอันที่สาม อันที่สามแนวตั้งเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นคำที่หมายถึงขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วย โดยให้คำมั่นว่าจะให้ของตอบแทนหรือทำตามที่สัญญาไว้เมื่อเป็นผลสำเร็จ ก็คืออารมณ์ประมาณว่า ถ้าเราไปขอใช่ไหม เราขอเสร็จแล้ว ถ้ามันสำเร็จเราก็จะมีการแก้บนใช่ไหมคะ เคยได้ยินใช่ไหม ดังนั้นนะคะ อันนี้ก็ชัดเจนเลย เห็นใช่ไหมมันมีนอหนูนะคะ แล้วก็หาตัวหนึ่งมาเติม ซึ่งตัวนั้นก็คือบอใบไม้ รวมๆแล้วคำนี้ก็คือคำว่า บนนั่นเอง ข้อที่สามคำว่าบนนะคะ บอใบไม้นอหนูสองตัวจบ ต่อมา ข้อที่สี่แนวนอน ข้อที่สี่ในแนวนอนนะคะ จะเป็นคำที่มีความหมายว่าเป็นชื่อจักจั่นนะคะ ขนาดใหญ่ มีอวัยวะทำเสียงเป็นเสียงห้าวนะคะ กึกก้องกังวานได้ยินไปไกล อ่ะเราไปเปิดหาดูว่าคำศัพท์คำไหนที่มันเป็นชื่อจักจั่นบ้างนะคะ พอหาเสร็จแล้วเราก็ลองมาดูเขาใบ้มาให้มีตัวอะไรบ้าง มีพยัญชนะห้าตัวแหละคำนี้มีห้าตัวรวมสระแล้วนะคะ แล้วก็จะมีงองูอยู่ตำแหน่งที่สาม มีนอหนูอยู่ตำแหน่งที่ห้าใช่ไหม คำนั้นก็คือคำว่า ลองในนั่นเองนะคะ ตึบตึบแบบนี้ คำว่าในจะเป็นสระไอไม้มาลายนะคะ ไม่ใช่ไม้ม้วนนะ ลองในเขาเป็นชื่อจักจั่นตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นขนาดใหญ่นั่นแหละ อย่างที่เขาบอกไป มีอวัยวะทำเสียงเป็นเสียงห้าวๆหน่อยนึง จะกึกก้องนะคะ เสียงเขาจะกังวานมากอะไรประมาณนั้น ต่อมานะคะ ข้อที่ห้า เขาบอกว่าเป็นคำที่หมายความว่า ภาชนะทำจากไม้สาน ภาชนะทำจากไม้สานขึ้นต้นด้วยกอไก่ มีคำมีสระอาอยู่ตรงนี้นะคะ เปิดดูเปิดดูเรียบร้อย เราจะได้คำว่าอะไรออกมา เราจะได้คำว่ากระ แล้วก็ทอทหารสระอายอยักษ์อ่านว่ากระทายนะคะ กระทายเป็นภาชนะที่ทำจากไม้ไผ่นะคะ เอามาสานกันนั่นเอง เอาไว้ใส่ของนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เติมได้ครบทั้งห้าคำแล้วทวนอีกทีเผื่อใครไม่ทันนะคะ ข้อที่หนึ่งเนาะ แนวตั้งนะคะ แนวตั้งก็มองยาวลงมาเดียงสานั่นเอง ข้อที่สองนะคะ แนวนอนก็จะเป็นขัดเขมร ข้อที่สามแนวตั้ง แนวตั้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เป็นคำว่าบน ข้อที่สี่แนวนอนก็คือลองในค่ะ แล้วก็ข้อที่ห้าแนวนอนเหมือนกันนะคะ ก็คือคำว่ากระทายที่เป็นภาชนะเอาไว้ใส่ของนะคะสำหรับวันนี้ในหน้าที่สิบเก้าก็มีแค่ห้าข้อ ห้าข้อย่อยแค่นั้นนะคะ แล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่ ยี่สิบ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย